สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานำเสนอครับ ในรอยบุญรอยบาป ถ้าเราหยุดวิ่งตามการเมืองรายวันสักพัก นั่งนิ่งๆ ค่อยๆลำดับเหตุการณ์บ้านเมือง ท่ามกลางความผันแปรสังคมโลกเรื่อยมา ตั้งแต่พฤษภาห้าเจ็ดจนถึงวันนี้พฤศจิกาหกสี่ว่า เราผ่านมรสุมมากี่ลูกแล้ว ทั้งมรสุมเศรษฐกิจสังคม มรสุมชิงบ้านชิงเมือง มรสุมการค้าการลงทุน และต้องไม่ลืมมรสุมลูกสำคัญสองลูก ที่เป็นมรสุมเปลี่ยนโลกคือ เทคโนโลยี เอ ไอ และไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะที่ใคร่ครวญทบทวนก็หลับตาให้ภาพบ้านเมืองในอดีตเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วผุดพลาย เมื่อทั้งหมดผุดพลายเป็นห้วงมหรรณพชัดแล้ว ก็ลืมตาขึ้น จากนั้นค่อยๆเหลียวมองรอบตัวแบบสำรวจ อาจไม่ตกใจแต่จะพิศวง บ้านเมืองไทยทั้งรูปกายนามกาย ท่ามกลางมรสุมเลวร้ายตลอด แทนที่จะแหลกจมธุลี กลับเป็นแหลกดิสรัปได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ เก่าสร้างสรรค์พัฒนาเป็นใหม่สู่สังคมนวัตกรรม ทั้งระบบโครงสร้างพื้นฐาน ฐานรากประเทศ ทั้งการยกระดับคุณภาพชีวิตสังคมฐานราก ไม่น่าเชื่อว่ากายภาพทั้งเมืองหลวง ทั้งภูมิภาค จะได้รับการพัฒนาสู่อนาคตสัมผัสได้ จับต้องได้ ทั่วถึงตามฐานานุรูป ทั้งเหนือใต้ ออก ตก ถึงขั้นสามารถพูดได้ว่า หลายๆอย่าง ห้าสิบ ปียังทำให้เกิดไม่ได้ แต่แค่ ห้าถึงหก ปี ผู้บริหารยุคนี้ทำให้เกิดได้ ไม่แค่นั้น สังคมบริหารยังสามารถเปลี่ยนวิถีสังคมศึกษาชาติ จากคิดตามพูดตาม ทำตาม สู่ต้นทางนวัตกรรม วิจัย พัฒนา ได้อย่างน่าตื่นใจ วิจัยพัฒนาเป็นกุญแจหัวใจ Disrupt สู่ศตวรรษใหม่ ถ้าการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนโดยไม่มีวิจัยพัฒนาเข้ามาแทนที่ Disrupt มันก็จะกลายเป็น Destroy ไปทันที เพราะ Disrupt คือกระบวนการศึกษาค้นคว้าอย่างมีระบบคิดค้นเอง ทดลองเอง เกิดองค์ความรู้เป็นเจ้าวิทยาการเอง เห็นประจักษ์อย่างนี้แล้วต้องขอบคุณก้าวไกลเพื่อไทยและรุ่นใหม่สามนิ้วเขานะ ถ้าเขาไม่เคลื่อนไหวลักษณะล้มเจ้าล้มประยุทธ์ล้มประเทศ ก็ไม่แน่ว่านายกประยุทธ์จะเอาจริงเอาจังกับการล้างหนี้จำนำข้าว ยอมกระทั่งชีวิตเพื่อพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และมุ่งมั่นรื้อล้างสิ่งหมักหมม วางรากฐานประเทศใหม่ใช้นวัตกรรมพัฒนาทาง Disrupt อย่างเห็นตอนนี้หรือเปล่า เพราะถ้าการมาควบคุมอำนาจบริหารประเทศในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการเป็นนายกในระบบเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง พรรคเพื่อไทยธนาธรปิยบุตร ไม่ทำให้เกิดขบวนการสามนิ้วล้มเจ้า มุ่งเปลี่ยนประเทศเป็นระบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขแทนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วล่ะก็ พลเอกประยุทธ์ในอำนาจนายก การบริหารที่ไม่มีตัวเร่งตัวเร้าก็เหมือนมวยไม่มีเดิมพัน แถมคู่ชกไร้พิษสง จะต้องไปฟิตซ้อมออกแรงจริงจังทำไม ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เผลอๆไม่เกินสองปีคืนประชาธิปไตยให้เลือกตั้ง ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องอยู่ เพราะบ้านเมืองไร้ขวากหนามต้องเก็บกวาด แต่เพราะต้องการล้มเจ้าล้มประยุทธ์สมคบนอกชาติหวังทำให้ประเทศเกิดไทยสปริง เพื่อให้นอกชาติยึดไทยแบบฮ่องกงนั่นแหละ จึงเข้าลักษณะแรงผลักแรงดัน ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ การชักใยรุ่นใหม่สามนิ้วจราจนเมืองล้มสถาบันล้มรัฐธรรมนูญเปลี่ยนประเทศเป็นแดงทั้งแผ่นดินทักษิณสถาปนา นั่นเท่ากับ แรงผลักแรงดันมหาศาลปานมดปลวกขยื่นภูเขา นายกประยุทธ์ในสภาพวัตถุเคลื่อนที่ จึงต้องเคลื่อนที่มหาศาลตามไปด้วยโดยปริยาย จึงแรงผลักแรงดันนั้นคือเคลื่อนที่ในทางรักษาพัฒนาเสริมสร้าง ทั้งคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ทั้งศักยภาพและเสถียรภาพประเทศในสังคมโลก ประเทศชาติประชาชน เลยได้คุณประโยชน์ทางอ้อมจากเกมชิงบ้านชิงเมืองของเพื่อไทยสามนิ้ว ทำให้นายกประยุทธ์ต้องอยู่ยาวเพื่อรับผิดชอบการเข้าควบคุมอำนาจเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด อีกอย่างไม่ต้องการให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับกองทัพที่ครหากันว่า ปฏิวัติแล้วเสียของ ทหารได้แค่หนึ่งไปต่อ สอง สาม สี่ ห้า จนถึง สิบ ถึงร้อยไม่เป็น นายกประยุทธ์จึงทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ถนัดสร้างวาทกรรมคือนักการเมืองล่มเมืองถนัดธรรมคือนักการทหารสร้างเมือง เนี่ย ผมนั่งดูการเมืองรายวันที่เป็นไปลักษณะนี้แล้วก็เบื่อที่จะหยิบกากมาสังเคราะห์เป็นเนื้อ ยึดหลักหมักปลาร้าสบายใจกว่า ไม่บ้าใบ้ไปกับข่าวลากแต่ละวัน ปล่อยให้เน่าในไหของมันไปเองเรื่อยๆแต่พอเน่าได้ที่แล้วจากเน่าเหม็นมันก็หอมในสภาพปลาร้ามีราคาไปเอง ทุกคนผ่านสภาพเด็กรุ่นใหม่มาทั้งนั้น ผ่านขั้นตอนปลาเน่าก่อนไปเป็นปลาร้ากันแทบทั้งนั้น ก็มีบ้างบางตัวเน่าเป็นเชื้อสร้างหนอนอยู่อย่างนั้นไม่ยอมผ่านขั้นตอนเป็นปลาร้า นั่นก็ธรรมดาไม่ว่าสังคมคนสังคมสัตว์สังคมพืชในร้อยดี จะต้องมีเน่าเสียปนบ้างเป็นสัจจะธรรมชาติ ขอแวะคุยเรื่องส่วนตัวนิด หลายวันก่อนพระอาจารย์อินถวายสันตุสโกวัดป่านาคำน้อยอุดร ท่านมาที่สวนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสาม ทราบว่า พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาด ที่พระอาจารย์อินถวายเป็นพระแม่งานในการสร้างขณะนี้เสร็จแล้ว ต้นปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีพิธีเปิดเป็นทางการก่อนให้ประชาชนได้เข้าไปสู่ธรรมสถานหลวงตานั้น ในความเป็นศูนย์กลางศึกษาแนวทางธรรมปฏิบัติหลวงตามหาบัวอนาคตผู้คนจะมุ่งหน้ามาสู่พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์แห่งนี้กันมาก แต่เส้นทางไปสู่พิพิธภัณฑ์นั้นไม่สะดวกเท่าที่ควร พระอาจารย์และคณะกรรมการเล็งเห็นประโยชน์ทางธรรมและทางโลกเช่นนั้นแล้ว จึงมีมติให้ซื้อที่ดิน ห้าสิบแปด ไร่ ทำถนนจากโกลบอลเฮาส์อุดรตรงเข้าด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์เลย เป็นถนนสี่เลนเปิดให้ใช้ได้ทั่วไปผ่านทางบ้านตาดไปหนองแสงไปจังหวัดเลยก็ได้เลี้ยวไปทางโนนสะอาดกุมภวาปีก็ได้ เมื่อผมทราบพระอาจารย์ลงมาที่สวนแสงธรรมจึงไปนมัสการและนำเงินที่หลายท่านนำมาช่วยงานตอนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีไทยโพสต์ จำนวน สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทไปถวายในนามผู้อ่านไทยโพสต์ มีโอนมาทีหลังอีก หนึ่งหมื่น จากคุณหมอสวรรค์ก็เก็บไว้ตั้งใจว่าไปไหว้หลวงพ่อทวดที่วัดช้างให้ปัตตานีและศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวเมื่อไหร่ก็จะนำไปถวายตอนนั้น ท่านใดประสงค์ร่วมซื้อที่ดินทำถนนเข้าพิพิธภัณฑ์หลวงตา โอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ไทยพาณิชย์สาขาเทสโก้โลตัสบ้านผือ บัญชีวัดป่านาคำน้อยเพื่อซื้อถนนเข้าเจดีย์หลวงตามหาบัวเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า ห้า หก สี่ เจ็ด นะครับหรือจะไปร่วมทอดพระป่ากับพระอาจารย์อินถวายที่สวนแสงธรรมก็ได้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอน เก้านาฬิกา วันนี้ก็ครบทั้งทางโลกทางธรรมกันสักวันนะ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ